เดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในกันค่ะ บี บี หนึ่ง นะคะ นี่เลยนะพี่ลือ
ใช่ผ่าแบบนั้นเลย เรามาดูเนื้อกันนะครับ
ดูเนื้อนะคะ อันนี้มันจะแตกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อบิวติดเยอะ เราก็ต้องรดน้ำเยอะนิดนึงค่ะ โอ้โห ดูเสียงสิ ปึ๊บ
โบ๊ะ
โอ้โห ดูเนื้อสิ
เนื้อแน่น
เนื้อแน่น สุดยอดมากๆเลยนะคะ ยางไม่มี
ไม่มีครับ อันนี้เราเก็บสดๆเลยนะครับ
เก็บสดๆจากต้นเลยนะคะ
คือเนี่ย คือข้อดีเนี่ยมันจะแน่น มันจะแน่น
อ่า เนื้อมันจะแน่นนะคะเนื้อมันจะแน่น
อืมครับผม
มันจะไม่แบบบีบแล้วเป็นนุ่มๆ เป็นใสๆเนาะ
ต้องชิมเลยไหมเนี่ย
บะ อ่า ชิมเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้น้องเปิ้ลชิมก่อน
นี่ นี่นะคะ โห ดูดิ
คือเม็ดมีมีไม่เยอะครับ อันนี้เม็ดมีเม็ดมีไม่เยอะ อ่ะ
อืม ปุ๊บ เอ๊
เอาเลย
เอาเลยใช่ไหม
จ้า
อ่ะ เดี๋ยวถือก่อน เดี๋ยวยังไงดีล่ะ มันเอา
อืม
เอาเปลือกออกนิดหนึ่ง
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลชิมให้ดูเลยนะ นี่นะคะ
หวานไหม
หวานมากๆ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ อร่อยสมกับการรอคอย
ต้อง ดี บี หนึ่ง เท่านั้นนะครับ
ค่ะ บี บี หนึ่ง เลยนะคะ เชียร์ เชียร์เต็มที่
คือปลูกไว้ไม่เสียหายปลูกต้นสองต้นถ้าเราปลูกพันธุ์ดี ก็ เราจะได้พันธุ์ที่ดี รสชาติอร่อย แล้วก็ไม่เสียเวลานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือพี่ลือหมายถึงว่าปลูกก็ปลูกเลือกสายพันธุ์ดีๆไปเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาคัด
ถูก
เพราะว่าเราคัดให้แล้ว
ถูก <laughs>
<laughs> เราคัดสายพันธุ์ที่ดีๆให้แล้วนะคะ
อ่า
ก็คือลูกค้าที่จะเอาไปปลูกทำผลขายนะคะ ทำไมต้อง บี บี หนึ่ง ก็คือผลสวยสม่ำเสมอกัน รสชาติเหมือนกันทุกลูกนะคะ แล้วก็ดกมากๆ เวลาขนส่งเวลาอะไรเนี่ย ไปถึงลูกค้า หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย ไม่ช้ำนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ ก็คือหอมเหมือนเดิม กลิ่น รสชาติเป๊ะ บ่มนี่ยิ่งหวานกว่าเดิมด้วยเนาะ
ตรงปก
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ เราอยากให้ปลูกสายพันธุ์ดีๆนะคะ
ไม่ดีเราไม่ทำ
ใช่ค่ะ
ไม่ดีเราไม่ทำ เพราะเราจะทำในสิ่งที่พันธุ์ดีๆ
<laughs>
ให้เพื่อนๆไปปลูกกัน
ค่ะ โอเค นี่เลยนี่
มีมี
ครับ
เลยนี่เลย
นะโอ้
เห็นไหมคะ
อันนี้คือ B B บีหนึ่งต้นแม่พันธุ์
อ่า เป็นต้นแม่พันธุ์ค่ะ
ต้นแม่พันธุ์
ครับแล้ว
ต้นแม่พันธุ์ที่
ต้นแม่พันธุ์นี้อายุเท่าไหร่นะน้อง
ไหนไหน
นำเข้า
เปิ้ลที่เรา
ห้าปีแล้วนะ
ห้าปีนะ น่าจะห้าปี
ที่เราเก็บข้อมูล เพราะว่ามันเข้ามาก่อนโควิดนะพี่ลือเนาะช่วง
ใช่
ช่วงแบบโควิดกำลังจะเริ่มอ่ะ
จะให้ดูวันเดือนปีเลยเดี๋ยวต้องไปดูในพาสปอร์ต
ค่ะ ว่าดูแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บข้อมูลจากพันธุ์ดีเท่านั้นนะคะ ไอสายพันธุ์ที่ว่าเราเพาะเมล็ดเนี่ยเป็นตอของเราอ่ะ เราก็เก็บข้อมูลไว้ด้วยนะคะ รวมๆแล้วห้าปีนะคะ
นะต้นชี้ต้นเพาะเมล็ดอยู่ทางไหนครับมีไหมให้เดี๋ยวพานำนำ
นี่นี่นี่พี่ลือถือก่อนเดี๋ยว น้องน้องจะพาไปดูต้นเพาะเมล็ดทางนู้น
เพื่อนๆไปเลย
อืม
นี่นะคะ อันนี้เมล็ดไต้หวัน นี่นะคะ ลูกเขาก็จะเป็นอาจจะเป็นทรงแปลกๆบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเมล็ดไต้หวันนะคะ เรา
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
อ่าเราไม่ได้ขยายพันธุ์ขายนะคะ พวกนี้เราก็เอาไว้ทำต้นตอของที่สวนนะคะ ไว้ทำต้นตอ
แต่เห็นบอกว่ามันมันนิ่มง่ายใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันช้ำง่ายค่ะ
อืม จับดูนิ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ คือเวลาขนส่งหรืออะไรเนี่ย หรือบ่มไว้สองวันนะคะ เนื้อข้างในมันจะเป็นน้ำ มันจะมีน้ำ มันจะฉ่ำข้างในเลยค่ะ แล้วกลิ่นมันก็จะเปลี่ยน กลิ่นมันจะเหมือนมะม่วงที่ใกล้จะเน่านะคะ ที่ที่เปิ้ลเก็บข้อมูลไว้นะคะ คือมันมีกลิ่นตรงนั้นจริงๆ แต่ถ้าเป็นตัว บี บี หนึ่ง เนี่ย ก็คือเราเก็บวันแรกมีกลิ่นเหมือนมะพร้าวน้ำหอม ตาลสดนมสดนะคะบ่มไว้ สองถึงสาม วันเนี่ยจะมีกลิ่นเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ก็คือข้อดีของตัว บี บี หนึ่ง เลย แล้วรสชาติก็จะหวานเพิ่มเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ ก็คนกินเท่านั้นนะนะที่รู้กันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อยากให้มากินนะพี่หลือเนาะ
มาชิมได้เลย
อยากให้มาชิมที่สวนนะคะมาดูเลยว่าเป็นยังไง
ตั้งแต่นี้เลย
คือมาชิมอบิวเม็ดมาชิมอบิวพันธุ์
ใช่
จะได้รู้ถึงข้อแตกต่างนะคะ เพราะเรามีให้ชิมทั้งสองแบบเลยอบิวตูดแหลมก็มีอบิวที่เป็นทรงรีก็มีนะคะ เป็นตัวไต้หวันเพาะเมล็ดจากแม่พันธุ์ก็มี มันจะมีข้อแตกต่างอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ
ใช่
มาฟังข้อมูลที่ดีจากพวกเรานะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็พาไปดู
อืม
อ่
ต้น
เดี๋ยวไปดูทางนู้นอีกค่ะ
าใช่
อืมครับ
เดี๋ยวตัดไปดูทางนู้นอีกเนาะพี่ลือเนาะ
เราเราเราห่อไว้เยอะ
ไปดูต้น
สี่สี่ห้าพันลูก เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาชิมได้เลย อยากชิมต้นไหน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ชิม
ไป